ผมไป เก็บข้อมูลของการสมัครเนี่ยผมพบอย่างหนึ่งว่าการจะไปสมัครต้องจ่าย 2,500 ก็จริง
อืม ครับ
แต่การไปขอรับใบสมัครฟรีนะครับ
อืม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 
แล้วระบบของกกต.เขากำหนดว่า1คนคุณขอใบสมัครใบสมัครจะตีออกมาเป็นชื่อคุณเลขบัตรประชาชนของคุณ
ครับ ครับ
อืม
แปลว่าคุณจะไปขอแทนคนอื่นไม่ได้
ใช่
อืม
นั่นแปลว่าจำนวนคนที่ไปขอใบสมัครมันจะตีออกมาเป็นตัวเลขที่ตรวจสอบได้ว่า
ครับ ใช่
จนถึงวันนี้มีผู้สมัครมีผู้ไปขอ
มีผู้ไปรับใบสมัคร
ใบสมัครเท่าไหร่
อืมอืม
ผมจึงเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องลงทุนมากมายแค่ค่ารถไปที่สำนักงานเขตใกล้ที่สุดยื่นบัตรประชาชนให้เขาออกตัว ใบสมัครมา
ครับ
จะไปสมัครหรือจะไปสมัครหรือไม่แล้วแต่
เพื่ออะไรครับ
ตามอัธยาศัยเพื่อให้ตัวเลขนี้มัน ทำให้คนที่ประสงค์จะฮั้วต้องคิดหนักต้องทำงานหนักขึ้นต้องจ่ายมากขึ้น
ครับ ครับ
พอจ่ายมากขึ้นทำงานหนักขึ้นต้องมีคนเกี่ยวข้องมากขึ้นโอกาสที่จะไปฮั้วเอาคนที่เขาอยากจะเปิดโปงขบวนการฮั้วเนี่ยคือกลุ่มคนมากขึ้น
ใช่
นะฮะเป็นพยานที่จะจับหลักฐานเอามาเปิดโปงทำให้กลุ่มฮั้วทั้งหมดเนี่ยมันพังไปหมดเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะจับโกงก็สูงขึ้น
ครับ
คือหนึ่งก็คือว่าถ้ามีตัวเลขผู้สมัครที่เยอะนั่นหมายถึงว่าคนที่กำลังเตรียมกันฮั้วจะต้องส่งคนตัวเองเข้าไปเนี่ยตามสัดส่วนที่จำนวนอาจจะต้องมากขึ้น
สมมติว่าในหนึ่งอำเภอมีคนที่อยู่สายนี้จนถึงวันสุดท้าย10
ครับ
อืม
คน
อืม
อืม
คนจะฮั้วก็บอกวันสุดท้ายฉันหาไป11คนฉันชนะ
อ่า ครับ
อืม
แต่ถ้า
คุณก็ส่งไป20
ตัวเลข เขาดูจากตัวเลขการรับใบสมัครเฮ้ยมันเป็นร้อยมันเป็นพันว่ะ
ซึ่งสมัครจริงเท่าไหร่อาจจะยังไม่รู้แต่มัน
อาจจะยังไม่รู้
ไม่รู้
รับลวงพลางเขาได้ว่าเขาต้อง
ใช่
ใช่
เตรียมคนไปเยอะขึ้น
ครับ
ใช่คุณจะหาคุณต้องหาให้เกินกว่า
อืม
หรือมั่นใจว่าได้ชนะพอยิ่งชนะคุณก็จะยิ่งต้องทุ่มยิ่งต้องหา
อืม ครับ อืม อืม
คนที่ทุนทรัพย์น้อยก็จะคิดหนักแล้ว
อืม
ครับ
คนที่ทุนทรัพย์มากทำเป็นกระบวนการก็อาจจะมีช่องทางของเส้นทางการเงินเส้นทางการสื่อสาร
อืม
นะฮะการหักหลังเปิดโปงกันเองสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยผมไม่ได้บอกว่ามันป้องกันได้แน่นอนแต่ตัวเลขเนี่ยเขาสนใจก่อนว่าตัวเลขแล้วเขาก็จะคำนวณว่าอำเภอนี้ไว้มีคนมาขอใบสมัครสมมติว่าสัก200คนแปลว่าแต่ละสายเนี่ยมันจะมีแค่10คน
ครับ อืม
โดยเฉลี่ย
ครับ
ฉันก็หามาให้เกิน15คนสายนี้ฉัน
อืม
แต่ละสายถ้าฉันหาได้15คนฉันเหมา
ฉันได้ละ
แต่ก่อนจะถึงปิดรับสมัคร
อืม
ตัวเลขปั่นได้พูดตรงๆช่วยกันปั่น
ใช่ ครับ
ปั่นให้คนที่จะไปฮั้วไม่รู้
การปั่น นอกจากทำให้คนไปฮั้วคำนวณยากมันยังทำให้บรรยากาศของคนที่เฮ้ยคนสนใจว่ะอะไรการเลือกสวครั้งนี้มันเป็นที่สนใจของประชาชนฉันน่าจะต้องยอมที่จะเสียสละ
อืม อืม ครับ
ไปรับ
ลงทุน
อ่า
2,500 ซึ่งวิธีการป้องกันที่ดีกว่าการไปขอใบสมัครเฉยๆคือ
คือ
คือสมัคร
ไปสมัคร
เข้าไป ถูกต้อง
ทีนี้สมัครไปแล้ว 2,500 จะทำยังไงให้ป้องกันการฮั้วให้ได้มากที่สุดนั้น
ครับ พอเข้าไปคุณจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าไปคุณจะสัมผัสคนที่เขามาพูดคุยกับคุณ
อืม
เข้าไปคุณจะรู้เลย ว่าใครคุยกับใครใครเป็นพวกใครแล้วแบ่งกันยังไง
อืม
ยิ่งพอถึงตอนที่มันไขว้สายเนี่ยนะครับมันจะยิ่งเห็นเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะว่าพอไขว้สายเสร็จเนี่ยนะครับในแต่ละกลุ่มที่มันไขว้สายกันมันจะมี 3-5 กลุ่ม
แล้วไม่รู้ล่วงหน้าด้วย
ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยเพราะว่าแต่เดิมทีเนี่ยคุณจะเห็นแต่ในเฉพาะกลุ่มของคุณถูกไหมครับ
ครับ
แต่นี้พอไขว้ปั๊บเขาต้องจับฉลาก
อืม
ว่าไอ้3กลุ่มหรือ5กลุ่มไหนมันจะไปอยู่ใน
ใครจะมาเลือกกลุ่มนี้ใครจะมาเลือกกลุ่มนั้น
ถูกไหมมันจะไปอยู่ในส่วนเดียวกัน
ครับ
และทั้งหมดเนี่ยมันจะมีไม่เกิน5ส่วนเพราะว่ามันมี20สายถูกไหมครับ
ครับ
พอเข้าไปตรงนี้เนี่ยนะ3 ถึง 5มันก็อาจจะมี5มี4อะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่รู้ว่าใครเป็นใครถูกไหมพอไปถึงตรงนั้นเสร็จคุณก็จะมองออกอีก คนที่คิดจะซื้อนะครับ คนที่เข้าไปแล้วช่วยกัน ไปเลือกจริงเอาเลือกตัวเองหนึ่งก็ได้แล้วเลือกใครก็ได้ที่คุณเห็นเหมาะสมอย่างนี้นะ แต่คุณช่วยกันดูแล้วพอถึงตอนไขว้เนี่ย คุณก็จะช่วยกันอีกก็ พอไขว้มันเลือกตัวเองไม่ได้ถูกไหมครับ ต้องไปเลือกกลุ่มอื่นด้วยที่ไม่ใช่กลุ่มตัวเองคราวนี้ ไม่มีทางรู้เลยสมมุติวันนี้พวกเรา3คนนะกลุ่ม A กลุ่ม
ครับ
B กลุ่ม C นะ
อืม
ตอนแรกกลุ่ม C ซื้อกันไปละ นะ ผมเข้าไปของกลุ่ม C นะ อยู่ดีๆไขว้จะรู้ได้ยังไงแล้วว่าผมจะได้ไขว้กับคุณอภิรักษ์ผมจะได้ไขว้กับคุณมงคล อยู่ดีๆผมได้มาไขว้กับคุณอภิรักษ์ได้มาไขว้กับคุณมงคลไม่ได้ซื้อไว้เลยเอาเลยคราวนี้ทำยังไงอะ ถ้าจะซื้อนะต้องซื้อ20กลุ่มเลย
ใช่
อืม
เพราะมันไขว้ไงถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
ไอ้คนซื้อเนี่ยสมมุตินะว่าจะซื้อจริงๆนะคือจ่ายแบบ เละเทะไปหมดเลยแล้วอาจจะเป็นเบี้ยหัวแตกก็ได้แล้วจะจ่ายเท่าไหร่อ่ะ